เม้ามอยก่อน ก่อนจะไปทำงาน เหลืออีก 20 นาที มีคนถามสมศรีว่าทำงานเหนื่อย ทำงานมันก็เหนื่อยทุกที่แหละเจ้า ว่างานมันจะเยอะหรืองานมันจะมากนี่เนาะ บางคนก็บอกสมศรีว่าทำไมไม่หยุดอยู่บ้านนะ ผัวเลี้ยง ถ้าผัวเลี้ยงอะ เขาก็เลี้ยงเฮาได้นะ แต่เมื่อไหร่เราจะมีอะ รอเงินเดือนผัว ผัวทำงานคนเดียว กิ๋นทั้งบ้าน ไหนจะคนเมืองไทยอีก ไหนจะสมศรีอีก สำหรับสมศรีอะ เขาก็เลี้ยงได้ แล้วถ้าเกิดครอบครัวเราเดือดร้อน มีปัญหา ถ้าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ย เฮาก็บ่อยากจะไปขอเขา เราก็ทำงานเอง จริงๆ แล้วเจ้าเขาก็บ่อยากหื้อสมศรีทำงานหรอก แต่มันอยู่ไปมันไร้ประโยชน์อะ เหมือนคนอยู่ไปแบบไม่มีความหมายอะ ชีวิตมันไร้ค่า แล้วอยู่บ้านเฉยๆ จะทำอะไร ทำแต่ความสะอาดบ้านเนี่ยเหรอ ถ้าเราไม่ได้ทำงานเราก็ 3 วันแรกก็ได้อยู่เจ้า ถ้าหลังจาก 3 วันไปแล้วมันจะไปไหน มันก็บ่ฮู้จะเยียะหยังอะสิก็ มันก็ไม่รู้จะทำอะไร ถ้าเราไปทำงานเราก็ยังมีรายได้ เก็บเล็กผสมน้อย รายได้ตี้นี่ถามว่ามันเยอะไหม มันเยอะนะเจ้า มันเยอะ ก็อย่างตี้บอกชั่วโมงละ 800 เนี่ย 800 บาทเนี่ย เฮาก็เก็บไป แต่เราก็ไม่ได้ 800 บาทเต็มนะ เพราะว่ามันต้องภาษีด้วย ภาษีก็หักไปครึ่งหนึ่ง ต่อละชั่วโมงเนาะ เปิ้นก็หักไป 40% น่ะ ภาษี 38 ถึง 45% แล้วแต่นะคะ ถ้าคนเงินเดือนเยอะเป๋นแสน เป๋น 3-4 แสนก็จะโดนหักไป อย่างถ้าสมมุติว่าเงินเดือน 1 ล้าน เขาก็จะหักไปประมาณ 600,000 เงินเดือนน่ะ อันนี้สมมุติหื้อฟังนะเจ้า มันก็แล้วแต่กับบางกรณีไป ทำงานตี้นี่ ทำงานแบบกรรมกร ถ้าคนทำงานออฟฟิศมันก็จะได้เป๋นเงินเดือนไปจ้ะก็ แต่ทำงานแบบสมศรีอะ ทำความสะอาด ทำความสะอาด ทำงานเหมือนกรรมกรน่ะ เออ ทำความสะอาด ทำกับข้าว ทำงาน ไอ้เปิ้นฮ้องหยัง ทำงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เป๋นชั่วโมงไปเจ้า ชั่วโมงละนะคะ ที่ต่างประเทศ ก็แล้วแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน บางคนบอกทำไมนอร์เวย์ได้ไม่ถึง ต้องเข้าใจว่าเงินนอร์เวย์กับเงินเดนมาร์กมันไม่เหมือนกันเนาะ นอร์เวย์ได้ประมาณ 650 หรือว่า 600 เพราะว่าเงินนอร์เวย์จะต่ำกว่าเงินเดนมาร์กนะคะ เงินนอร์เวย์ได้ 3 บาท 50 บาทละ 3 บาท 50 ประมาณนี้แหละ กับสวีเดนนะคะ แต่เดนมาร์กอะบาทละ 5 บาท เดนมาร์กอะแปงกว่า แต่ละนะ บางคนบอกว่าทำไมสมศรีได้เงินชั่วโมงเยอะกว่า ต้องเข้าใจว่า แต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน เงินมันคนละอย่างกั๋นเนาะ ก๋านตี้เฮาไปทำงานน่ะ ฝรั่งอะ เขาไม่อยู่บ้านกั๋นเฉยๆ หรอก เขาทำงานกั๋นหมดแหละเจ้า นอกจากคน ขนาดคนเกษียณ คนอายุ 70 80 น่ะ คนเฒ่าตี้ไปทำงานในออฟฟิศน่ะ เขาก็ยังไปทำงานอยู่เลย เพราะเขาว่าอยู่บ้านน่ะ มันหงอย มันเหงา มันเศร้า มันไม่มีอะไรทำ โดยเฉพาะเดนมาร์กนี่เขา โดยเฉพาะฝรั่งเนาะ อยู่บ้านน่ะ ถ้าโดยคนตี้อยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่คอนโดเนี่ย จะไม่มีอะไรทำ อยู่แต่ในบ้าน แล้วคนตี้ไปเลี้ยงหมาก็เพราะว่าหมามันเป๋นเปื้อนคุย คนเดนมาร์กเวลาเขาจะออกจากบ้านจะไปไหนแต่ละทีอะ จะไปหาใครแต่ละที เปิ้นต้องนัดก่อนนะเจ้า 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ วันนี้ฉันจะไปบ้านเธออย่างนั้นอย่างงี้ ต้องนัดล่วงหน้าก่อนค่ะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยไอ้อะ กูจะไปหามึงก็ไปอะ ไปนั่งอู้ ไปนั่งจอย ไปนั่งพูน ไปเล่านินทากั๋นอะ อย่างเงี้ยเนาะ คนไทย <laughs> คนไทยกับคนฝรั่งมันไม่เหมือนกั๋นเนาะ ก๋านอยู่บ้านมันก็สบายนั่นแหละ แต่ว่ามันมีอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรทำ บางคนก็บอกหื้อสมศรีเอาต้นไม้มาปลูก มาปลูกอะ ดินตี้เนี่ย มันไม่เหมือนดินบ้านเฮานะคะ เดนมาร์กอะ เขาไม่ค่อยปลูกอะไรกัน ทุกอย่างก็ต้องซื้อ ดินปลูกผักก็ต้องซื้อ ทุกอย่างก็ต้องซื้อหมด แล้วเกิดหน้าหนาวเนาะ ข้างนอกหนาว ข้างในมันอุ่นนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราเปิดตั๋วอุ่นในบ้าน เปิดฮีตเตอร์อยู่ในบ้านน่ะ มันก็จะอุ่น ต้นไม้บางต้นอุณหภูมิมันได้มันก็ต๋าย มันอยู่บ่ได้ บางคนก็บอกเอาต้นนั้นมาปลูก ต้นนี้มาปลูก สมศรีลองมาแล้วหมดอะ ปลูกได้ พอมันได้มันสักหน่อยมันก็ต๋าย ได้มันสักหน่อยมันก็ต๋าย มันเหมือนดินบ้านเฮา ขี้คร้านประคบประหงม มันเหนื่อย ทำงานก็เหนื่อยแล้ว มาประคบประหงมต้นมงต้นไม้อะ มันลุกเจ้า <laughs> เฮ้ย บางคนก็ว่าสมศรีกอดหมาหอมหมาสกปรก อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดเนาะ ถ้าใผคิดว่ามันสกปรกก็หื้อเลื่อนผ่านนะเจ้า เพราะสมศรีก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เขาก็นอนกับสมศรีตลอดเนาะ บ้านฝรั่งก็เป๋นจาอี้ละเจ้า ฝรั่งทุกคนนะคะ ตี้เปิ้นเอาหมามาเลี้ยง ส่วนน้อยตี้จะหื้อหมานอนตวย ส่วนมากตี้จะเอาหมานอนตวยนะคะ เพราะหมาเนี่ยมันดีกว่ามีเปื้อนอยู่ต่างประเทศนะ อันนี้ก็คือความคิดของสมศรีเนาะ สมศรีเลิกงานมาบ่อยากจะไปไหนละ อยากจะเข้าบ้านอย่างเดียวเจ้า เป๋นห่วงอาลัยอาวรณ์หา มันสบายใจ๋ดีนะ อยู่กับหมา ดีกว่าอยู่กับคนอีก จะบอกหื้อ อันนี้ก็เป๋นแล้วแต่บางคนน่ะเนาะ มันมีความคิดของสมศรีน่ะ เลิกงานมาแต่บ่อยากจะไปไหน ขนาดสมศรีปั่นจักรยานผ่าน Walking Street นะ จะแวะช้อปปิ้ง มันก็ตึงอาลัยหา เอ้า มันจะรอเฮาอะ กั๋วเขารอ กั๋วเขานั่งรอเฮา อะหยัง อยากเขาอยู่บ้านทั้งวันแล้ว เป๋นห่วง อยากจะออกไปเดินอะหยังอี้เนาะ ฟั่งกลับบ้านสมศรีอาลัยหา อย่างตี้บอก ถ้าใผบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน เวลาสมศรีลงคลิปหมาเนาะ <coughs> แต่ละคนก็บ่เหมือนกั๋น วันนี้ก็มาเม้ามอยแค่นี้แหละค่ะ เฮ้ย แล้วตะวาเนี่ยหยังนี่ ตะวาทำข้าวจี่ มีคนบอกทำไมไม่ใส่ถุงมือ เวลาทำกับข้าวในบ้านบ่ใส่ถุงมือเจ้า อยู่ตี้ทำงานก็เป๋นบางครั้งนะคะ เฮาก็ต้องดูสถานการณ์ตวย ไม่ใช่ว่าจะใส่ถุงมือตลอด คนใส่ถุงมือนี่ไม่ใช่ว่าจะสะอาดนะคะ สมศรีก็เห็นมาเยอะแล้ว บางคนใส่ถุงมือทำกับข้าว จับผ้าขี้ริ้วเช็ดโต๊ะ เช็ดโต๊ะ แล้วก็มาจับอาหาร ฟั่น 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 สมศรีว่าบางทีมันก็ไม่ใช่สะอาดเสมอไป เมืองไทยก็เหมือนกั๋น บางคนจับเงิน เงินจับมากี่คนนะ จับเงินปุ๊บ เอามาทำกับข้าวหื้อคนกิ๋น สมศรีว่าบางทีน่ะเนาะ คนตี้เปิ้นใส่ถุงมือคือเปิ้นบ่อยากหื้อมือเปิ้นเปื้อน อันนี้คือความคิดของสมศรีนะคะ ไม่อยากให้มือเปื้อน ขี้เกียจล้างมือบ่อยๆ ก๋านตี้ไม่ใส่ถุงมือเนี่ย เวลามือเราสกปรก เราจะรู้ทันที เราจะไปล้างมือก่อน แล้วก็กลับมาจับอย่างอื่นเนาะ ก๋านตี้ใส่ถุงมือ อุ๊ย จับผ้าขี้ริ้ว เช็ดโต๊ะ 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 กำเดียวมาหยุมของกิ๋นใส่จาน ใส่ถ้วย สมศรีว่ามันสกปรก ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะคะ ก็มันก็แล้วแต่นิสัยของแต่ละคนก็บ่เหมือนกั๋น บางคนฮู้ว่าถุงมือนี่มันเปื้อนก็ถอดออกแล้วก็เอาอันใหม่ใส่ แต่บางคนก็ไม่ค่ะ จับทั้งผ้าขี้ริ้ว จับทั้งถุงมือ จับทั้งเงิน อันเดียวกั๋น คือบ่เปลี่ยนถุงมืออันใหม่อะเนาะ มันก็แล้วแต่คนนะคะ ตะกี้จะว่าหยังนี่ลืมไปละ อันนี้ก็แล้วแต่นิสัยของแต่ละคนเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึ่งบอกหื้อสมศรีใส่หมวก ตี้ทำงานตี้นี่เขาไม่ใส่หมวกค่ะ ทำกับข้าวทำไมไม่ใส่หมวก อันนี้ก็เกยบอกไปแล้วหลายรอบหลายครั้งหลายหนแล้วเนาะ คนตี้นี่เปิ้นใส่หมวกนะคะ อย่างผมยาว เก็บหื้อมันเรียบร้อย จะมาปล่อยไม่ได้ การทำอาหารห้ามใส่แหวน ห้ามใส่นาฬิกา อันนี้ในบริษัทเขาจะมีข้อสอบมาหื้ออยู่แล้วเจ้า ว่าเขาจะต้อง เขาจะมีหื้ออ่าน ว่าจะหื้อเยียะหยัง จับมีดก็เหมือนกั๋น คุณจะจับมีดแบบนี้ไม่ได้ คุณจะต้องจับแบบนี้ คุณจะต้อง โอ๊ย โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆ นะคะ มันไม่ใช่ง่ายๆ การที่คุณจะเข้าไปทำงานในบริษัท อันนี้ก็มาเล่าสู่กั๋นฟัง แล้วก็ขอบคุณนะคะ สำหรับกำตี้เป๋นห่วงเนาะ ว่าทำไมไม่ใส่หมวก ไม่ใส่ถุงมือ อะหยังอี้เนาะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กั๋นฟังเจ้า เม้ามอยต๋อนเจ๊าก่อนไปทำงาน ไปละ อู้ นี่ดีหม้อ ยัง 10 นาทีจะไปทำงานละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจียงใหม่น้ำแห้งแล้วก็ ต๋อนนี้ก็เริ่มทำความสะอาดละ ขอให้ทุกคนสู้ๆ นะเจ้า ไปละเจ้า สวัสดีเจ้า